ชาวบ้านภูมิซ่อนจังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาเผยไม่อยากให้เกิดการสู้รบกัน แต่หากมีการสู้รบก็ไม่กลัวมั่นใจในทหารไทย วันที่ 6 มิถุนายน 68 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาที่หลายฝ่ายหวั่นว่า อาจจะเกิดการสู้รบหรือเกิดสงครามขึ้นซึ่งจากการลงพื้นที่บ้านภูมิซ่อน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษสอบถามความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ต่างบอกกันว่า ไม่อยากให้เกิดการสู้รบกัน แต่หากเกิดการสู้รบกันจริงต่างก็เชื่อมั่นทหารไทย และไม่ห่วงเรื่องความปลอดภัย นางตันดอกดวงชาวบ้านภูมิซ่อนเปิดเผยว่า สถานการณ์ชายแดนทุกวันนี้ตนไม่วิตกกังวลแต่อย่างใด และมั่นใจในทหารไทยที่เข้ามาในพื้นที่ชายแดน เพราะว่าทหารไทยเราเข้มแข็งมากจากการที่ดูข่าวในทีวีดูเหมือนว่าทางฝั่งกัมพูชา จะขยับเข้าใกล้เรื่อยๆเหมือนทางฝั่งกัมพูชาไม่ยอมทำตามสนธิสัญญาที่คุยกันไว้ ซึ่งในใจส่วนตัวไม่อยากให้ทั้งสองฝั่งรบกันแต่ถ้าคุยกันไม่ได้ก็รบกันเลย ด้านชาวบ้านภูมิซ่อนอีกรายเปิดเผยว่าจุดนี้ในปี 2554 เคยเกิดการสู้รบกันก่อน แต่มารอบนี้ส่วนตัวไม่กลัวเหตุการณ์สู้รบเท่าไหร่ และตามหลักไม่อยากให้เกิดการสู้รบกัน แต่สถานการณ์ทุกวันนี้เป็นการรุกล้ำดินแดนทำให้เราต้องหวง ถ้าจำเป็นต้องรบสู้กันเราก็ต้องรบสู้กันสิ่งที่ตน และชาวบ้านทำได้ก็คือต้องให้กำลังใจทหารไทยเราขณะที่ความปลอดภัยในสถานการณ์แบบนี้ส่วนตัวตนมั่นใจกับส่วนราชการในแผนรับมือ เพราะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเดินทางลงมาในพื้นที่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะจุดที่เคยเกิดการสู้รบ หรือเกิดสงครามเมื่อปี 2554 ที่บ้านภูมิซ่อน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าให้เกิดการต่อสู้หรือเกิดภัยสงคราม เพราะจะนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินการเจรจาหาทางออก ร่วมกันอย่างสันติวิธี คือสิ่งที่คนไทยตามชายแดนต้องการ